นี่คือคาเฟ่นครปฐมติดริมน้ำสุดชิลที่ต้องนั่งเรือเข้าไปเท่านั้น อาหารอร่อยจัดเสิร์ฟได้อลังการ คือเลิศทั้งของคาวและของหวานเลย ที่นี่มองน้ำคาเฟ่ตัวร้านจะอยู่ติดแม่น้ำท่าจีนอำเภอนครชัยศรีขับรถจากกรุงเทพแค่แป๊บเดียว ให้มาจอดรถที่วัดกลางคูเวียงแล้วเดินมากดกริ่งที่ท่าเรือ แป๊บเดียวเรือก็มาแล้วบอกได้เลยว่าได้นั่งเรือแบบเนี้ยคือชิลมาก แล้วดูดิร้านเขาสวยวิวแม่น้ำแบบจึ้งๆ ตกแต่งได้น่ารักถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยอะในส่วนของอาหารบอกเลยว่าอลังการทุกเมนูที่ต้องสั่งเลยคือเมี่ยงหมูสามชั้น หมูนุ่มน้ำจิ้มแซ่บคือดีมาก กับเมี่ยงคำส้มโอ เมนูเนี้ยให้เครื่องมาแน่นๆ กินแล้วสดชื่นดีเลย และก็ยังมีหมูสะเต๊ะอันเนี้ยก็อยากให้ลองเพราะน้ำจิ้มเขาเด็ดมาก หรือถ้าใครอยากกินแบบอาหารจานเดียว ก็มีทั้งขนมจีนน้ำยาปลาเซตข้าวห่อหมกปลาและผัดไทยกุ้งแม่น้ำแต่ละจานคืออร่อยแล้วราคาไม่แรงเลยอะและถ้าใครเป็นสายแซ่บเขาก็มียำสองใจรสชาติจัดจ้านกับยำเส้นแก้วกุ้งเด้งที่เสิร์ฟมาแบบน่ากินมาก นอกจากนี้ของทอดเขาก็เลิศไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นปีกไก่ทอดน้ำปลาปอเปี๊ยะแฮมชีสและกุ้งหิมะกรอบๆทอดมาดีไม่อมน้ำมันเลย หรือถ้าใครเป็นสายหวานที่นี่เขาก็จัดเต็มไม่แพ้กัน เราสั่งมาทั้งเซตไอติมข้าวเหนียวมะม่วง กับ honey toast วานิลาที่ให้ผลไม้มาแบบจุกๆ แถมยังมีเครื่องดื่มแก้วใหญ่ๆ น่ากินแบบนี้ด้วย บอกเลยว่าร้านเนี้ยเด็ดจริง ใครจะมาเที่ยวนครปฐมต้องปักหมุดไว้แล้วตามมาเลย